สวัสดีครับ <coughs> มือวันที่สิบห้ากันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะนายหงษาครับแม่บีครับปูหน่อย มาเลาะชมหน้าน้ำกันนะครับอันนี้เป็นบริเวณที่ปลูกต้น ต้นพะยูงนะครับพะยูงพะยูงประมาณสองร้อยสามร้อยต้นนะครับปลูกไว้แนว ริมคลองริมแดนนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำคลองสระไก่ไอ้คลองใส่ไก่นะ เขา เดี๋ยวนายหงษาพาไปเลาะนะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ ก็จะหกหน่อยนึงนะครับปลูกแทรกไว้ นะครับ จะมีไผ่น้ำไผ่หกยักษ์ นะครับปลูกขึ้นไปแนวนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะ มีกล้วย กล้วยน้ำ กล้วยกับหลายปีนะครับนี่เนี่ยไผ่หก ไผ่หกยักษ์ นะครับหกยักษ์หกยักษ์เพาะเมล็ดนะครับนี่ก็จะเป็นต้นพะยูง สูงถ่วมหัวแล้วนะหกยักษ์ หกยักษ์เพาะเมล็ดนี่พะยูง นะครับหกยักษ์เพาะเมล็ด <coughs> อย่างนี้ไผ่ นี่เขา นั่นเขา เขา เขา <coughs> ก็ต้นไม้คันเฮา เอาหญ้าออกอย่างดีๆก็ยามแล้งหน้าแล้งมันก็จะบ่มีแนวคุ้ม คุ้มดินนะก็จะแห้งครับ แต่ว่าเบิ่งจากรายละเอียดตรงนี้นายหงษาก็มองว่ามัน มันรอดแล้วล่ะอันนี้ก็จะไผ่ ไผ่หกยักษ์นะครับ ไผ่หกยักษ์คือกันแต่ว่ามันออกเป็นสีเหลืองๆอันนี้นายหงษาก็แปลกอยู่นะ เพาะจากเมล็ดมันก็จะมีความหลากหลายนะเนี่ย หกยักษ์หกยักษ์ หกยักษ์เพาะจากเมล็ดโอ้ได้ไผ่ ออกสีเหลืองๆนะครับสีเหลืองๆผู้ใดอยากได้พันธุ์ เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมาต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับว่าเป็นยังไงนี่กันหกยักษ์ หกยักษ์โอ้ หญ้าหลายนะครับหญ้าหลายบ้านเอาหญ้านี่ หกยักษ์ มุมเนี่ยมุมเนี่ย ไผ่หกยักษ์ พะยูงพะยูงกระแตกน้ำก่อไผ่ นะครับนั่นครับหกยักษ์ นี่หกยักษ์ ในของสากับปลูกห่างจากแดนอยู่ประมาณสามสี่เมตรสี่เมตรห้าเมตรนะครับเด้อ ปลูกไว้อันนี้จะเป็นแนว แนวริม นะครับแนวริมเพื่อ เราจะได้ จัดการพื้นที่อีกเทื่อนึง นะครับได้มา <coughs> หาทาง เขตแดนไปเลย นะครับแล้วก็เฮ็ดถนนกันไว้นะครับ ถนนกันไว้ นะครับ อันนี้ก็จะออก ไผ่หกยักษ์ด้วยกัน เนี่ย ทางนี้ก็จะเอาหญ้าเอาหยังเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนี่ก็หกยักษ์คือกันครับ หกยักษ์มันก็จะออกหลายสีนะ นี่นี่ครับเมื่อกี้นายhongsaยางมาทางนี้นะ เดี๋ยวจะได้เบิ่งกล้วย นะครับเบิ่งกล้วย เบิ่งปีกล้วยอีกเทื่อนึงเมื่อกี้เลี้ยวเห็นเนี่ย ได้อยู่ นะครับนะ เนี่ยมุมมุมเมื่อกี้เนี่ยมุมที่นายhongsaยางมานะครับเนี่ย ริม นะครับ ริมริม เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวนายhongsaตัดหักกล้วยปีกล้วยกัน นะครับนี่เบิ่งบรรยากาศน้ำกัน ครับผมครับครับ